จมูกน้องดูจมูกน้องอ่ะเมื่อกี้จมูกน้องค่ะอมีคนบอกว่าอ้าวเด็กผีอุดหนุนเด็กผีด้วยนะครับใครอยากไ้เขบอกว่านหนวเนยูชนะก็เลยใส่กันทันเลยใช่ไหมคะก็พยายามใส่ขนมจริงๆแค่สาขวบเองนะคะท่านี้สามขวบเองค่ะพี่เคีขวบนะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับสี่ขวดสามขวดห้าขวดสามขวดสามขวดต้องพูดยังไงนะภาษาอังกฤษอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือเซรั่มเซรั่มม่นพีเจจะทาให้มันมีพีเจทาไปไปเลื่อยไปเปื่อยมันยังไม่ได้อาบน้ำเลยเราเราทาหลังอาบน้ำนะมันจะได้ไม่เปื่อยไมลูกพีเจจะทาอันนี้โห ท่านี้ป๊าป้า like ท cool ่าน hey ี้มันมีท่านี้ปกติป๊าป้าท่าไหนบ้างครับที่เห็นในห้องน้ำอ่ะเวลาป๊าป้าอาบน้ำเสร็จป๊าป้าท่าตัวไหนวะตัวไหนไอหยิบขึ้นมาโชว์ดนีครับไหนป๊าป้าท่าตัวไหนเนี่ยตัวไหนป๊าป้าท่าตัวไหนที่เห็นอ่ะตัวไหนบ้างตัวไหนที่มันมีชอบใช้ไหนแหม่ไม่เอาเข้าปากจ้าคนรอตัวนี้สกาเจลใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมที่เมื่อกี้น้องจับอ่ะอันตัวนี้คือขาดไม่ได้เลยเพราะว่ามันใช้ใต้ตาได้ทุกคนก็เลยทีเดียวปลื้ดไปเลยลหน้าตา,าขอใช่ไม่ข่าข่าว่าไงลูกน,น้องไม่ชอบป๊าป๊าทำไมน้องไม่ชอบป๊าป๊าทำไมวันนี้น้องไม่ชอบป๊าปาเพราะว่าเพราะวาทำไมนะเพราะว่าเพราาะว่ป๊าชอบเล่นเต๋อ ป๊าป๊าไปเตะบอลได้ไหมวันเนี้ยบอลไ้เด้อบอลไ้เด้อร์ไมป๊าป๊าถึงไปเตะบอลบอลไ้เด้อร์เพราะว่าป๊าบอกป้าอยู่กับดีดจคิดถึงใช่ไหมคะพูดดีๆคิดถึงใช่ไหมคะคิดถึงคิดถึงแค่ไหนอ่ะคิดถึงมากเลยแค่ป๊าป๊าไปเตะบอลแป๊บเดียวเนี่ยนะแค่คิดถึงอ๋อก็ป๊าป๊าไปเตะบอลเสร็จแล้วก็ป๊าป๊าก็กลับมาหาน้องไงสองชั่วโมงได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เลยเหรอ แล้วถ้ามันมีไปเตกบอลได้ไหมครับด้เนื้อนาม,มานทุให้ดี่เรนแห่งชาตินะคะทั้งสองตัวเลยนะคนสีสีม่วงนะคะส่วนพอสีม่วงนะคะเราขายมันดีดิบดีเนื้องนานม,มาแล้วช่วยเรืลอกละฟ้าจุดดำดำ <c oughs> แล้วก็พวกริ้วรอยก่อนไว้นะคะส่วนโดยเฉพาะเซรั่มนะคะ <c oughs> แล้วก็ตัวกระปุกเนี้ยทุกคนตอนนี้มันแบบ ขายเอ่ออินดิโก้ตัวนี่คือขายดีแบบขึ้นหมื่นอัพไปแล้วนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของใต้ตาได้ด้วยคือบำรุงผิวหน้าทาตาได้คือสีม่วงอะไรนี้นะครับเจ๊ถือนี้หน่อยถือแล้วโชว์โชว์ค่ะโชว์ค่ะอันนี้ใกล้ไปหน่อยใกล้ไปหน่อยซึ่งสีม่วงวันนี้มีโปรด้วยนะครับก็คือห้าชิ้นพันห้าชิ้นห้าชิ้นเก้าร้อยเก้าสิบแม่ห้าชิ้นเก้าร้อยเก้าสิบห้าชิ้นเก้าร้อยเก้าสิ ห้าชิ้นเการ้อยเาสนะครับสำหรับสูตรออริจินอลค่ะแล้วก็ตัวสูตรแอดวานค่ะคุณพ่อขอลูก้าแอดวานหน่อยค่ะโอเคแต่คุณพีเจนะคุณจะ้คุณจะบีบคุณมาอยู่ข้างในตรงนี้ครับนี่คือเคาน์เตอร์ของเราห้ามอยู่นะเราเอาแล้วคุณคะคุณจู่จูค่ะโอ๊ยฝาคุณจูจูคุณจูจูอยู่ตรงนี้คุณจูจูอยู่ตรงนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวจะปักตะก้าเอ่อสูตรแอดวานให้นะครับ โอ้วันนี้ก็ทาขยันทาให้ต๋าปามากอ่ะสูตรแอดวานซ์ Advanced วันนี้นะครับก็เป็นโปรเหมือนกันมันจะได้3มชิ้นนะครับก็คือ2บวกหนึ่งบ้านไก่ลูกลูกส่วนเป็นลิงนี้ป้ะคะอ่ะบ้านไก่ลูกส่วนเป็นลิงนี้บ้งคะ,ะ,ะ798 3ชิ้นพี่เจมทาเสื้อปองป๋าเปียกหมดแล้วเนี่ยน้องมีคนกำลังซื้อกันใหญ่เลยนะคะโปรดีโปรแรงมากนะคะสำหรับปีนี้ลูกให้ค่ะ จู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 เอาเอาวิปกสกินให้เหมือนนี้เลยค่ะวิกสกินให้เหมือนนี้เลยอ,อันนี้ให้เหมือนอือให้เหมือนขอบคุณค่ะใส่สม่วงใหม้มด้วยใส่สิงห์ด้วยโอเคขอบคุณค่ะอุ้ยฝานั่นเปนฝาอะไรเจ๊ <ๆ S 1> เจ๊มันเปลือกนะลูกอ่ะถึงแม้เราจะเป็นเจ้าของแต่เราก็เปลือกเราก็ไว้ใช้นะลูกสองให้หนึ่งนะครับวันนี้สูตรแอดวานซ์นะครับคละได้จะเซรั่มสองจะแอดวานซ์ครีมสองนะครับทุกเซต ทุกเซ็ตทุกเซตนะครับเราจะให้ตัว